สวัสดีครับเพื่อนๆปาล์มเองครับกลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะฮะวันนี้มีรีวิวเครื่องสกัดกาแฟตัวหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องสกัดแบบ handcraft มากๆเป็นฝีมือคนไทยที่ชื่อว่า Niti Flow Pro นะฮะน่าจะเห็นกันบ้างแล้วในคลิปของช่อง Palm666 นะแต่ว่าวันนี้มี full review กับ Niti Flow Pro นะฮะซึ่งงานของ Niti Flow Pro นะต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นงาน handcraft นะฮะ body ที่คุณได้ในแต่ละตัวเนี่ยก็จะแทบแบบมีลายที่ไม่เหมือนกันเลยแต่เดี๋ยววันนี้มี full review ฮะว่าเป็นยังไงส่วนเพื่อนๆที่สนใจหรือชอบใจนะฮะก็ลิงก์ข้างล่างใต้ description เราสามารถกดไปสั่งซื้อได้กับ Niti Flow Pro นะฮะเดี๋ยวมา unbox กันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างสำหรับ Niti Flow Pro ชุดนี้ไปดูกันครับ ถึงเวลา unbox แล้วนะฮะซึ่งจริงๆเขาจะแพ็คมาในกล่องใหญ่นะฮะแล้วก็มีสับกล่องเล็กอีกนิดนึงอยู่ข้างในเดี๋ยวเรามา unbox กันดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะชิ้นแรกนะฮะนี่เลย Niti The Craft Shop นะฮะจริงๆ Niti Craft Shop นี้มีอุปกรณ์กาแฟเยอะมากแต่วันนี้ก็รีวิวกับไซส์58ซึ่งไซส์58เนี่ยลูกเล่นมันเยอะเนาะเราสามารถเปลี่ยนบาสเกตได้สามารถเปลี่ยน portafilter ของ58เป็นยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ได้นะฮะก็สามารถดีไซน์ลูกเล่นได้อีกสนุกมากมายเลยสำหรับ Niti Flow Pro ตัวนี้นะครับ unbox มาแล้วนะฮะเราก็จะเจอตัวนี้เลยนะฮะนี่คือพระเอกของเขานะฮะก็คือตัว chamber นะฮะตัว chamber ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมไม้ของในแต่ละเครื่องในแต่ละตัวเนี่ยไม้เขาจะมีความไม่เหมือนกันนะเกรดก็จะมีความเท่พอสมควรเลยแหละก็สามารถดูแรงดันในการสกัดกาแฟได้นะฮะตั้งแต่0ถึงเท่าไหร่เนี่ย0ถึงมากกว่า12ได้เลยนะฮะซึ่งรสชาติที่เหมาะสมก็ประมาณ 8-9 บาร์นะฮะโปรไฟล์บาร์ของกาแฟของเพื่อนๆเองได้ด้วย Niti Flow Pro นะผู้หญิงก็ง่ายผู้ชายก็ง่ายเพราะว่าไม่ต้องกดเลยเดี๋ยวจะมีปั๊มนะฮะที่เป็นเสี่ยวมี่หรือปั๊มที่เป็น CO2 ของเขานะอันนี้สำหรับตัวแรกตัวที่2นะฮะเราก็จะเห็นแท่นเลยนะฮะก็สามารถวางแก้วช็อตไว้เพื่อสกัดกาแฟตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีจริงๆรายละเอียดเยอะมากสำหรับ Niti Flow Pro ที่เป็นงาน craft ของเขานะฮะอ่ะมีอะไรอีกนะฮะนี่ Portafilter นะครับของเขาหน้าตาแบบนี้ ก็เป็นการ Portafilter E61 แหละที่แบบ cover ได้หมดนะครับใส่ได้หมดนะครับปั๊มใช้มาแบบโคตรนานอะ Niti Flow Pro นี่ประมาณ4เดือนแล้วมั้ง3เดือน4เดือนฐานกันน้ำหยดนะฮะเป็นงาน craft เป็นงานไม้เช่นเดียวกันนะฮะด้านในเนี่ยสกรีนนะฮะ Niti The Craft Shop นะฮะอุปกรณ์กาแฟเพียบข้างในนะก็กดลิงก์ใต้ description นะครับไปดูได้นะครับกับ Niti Flow Pro และสุดท้ายนะฮะอุปกรณ์ที่จะอยู่ในกล่องของ Niti Flow Pro นี่ก็คือ ปั๊มลมเสี่ยวมี่นะครับซึ่งปั๊มลมตรงนี้นะครับเป็นแบบปลดไวเดี๋ยวปั๊มโชว์ให้ดูนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะและสุดท้ายอันนี้ปั๊มใช้จนแบบก๊าซข้างในหมดแล้วแหละอันนี้เป็น optional นะเพื่อนๆสามารถซื้อแยกได้คืออะไรเดี๋ยวปั๊มหิ้วมาอันนี้เลยนะฮะเรียกว่า regulator นะครับใครที่ไม่ชอบใช้ปั๊มลมเพราะมีเสียงดังเนี้ยสามารถซื้อชุด regulator ตรงนี้นะฮะเขาก็จะอัดแก๊สนะฮะไว้ข้างในนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะเปิดวาล์วนะฮะมันก็จะเสริมแก๊สเป็นแรงดันให้ในการสกัดกาแฟอันนี้ก็คือเงียบกริบมีแค่เสียงลม ประมาณนั้นเองนะฮะใครที่ไม่ชอบปั๊มก็ตัวเสริมนะที่เป็น option นะครับสำหรับ regulator นะครับก็ติดต่อพี่ Niti ได้นะครับจัดว่าแจ่มมากเลยทีเดียวมันทำให้แบบใครที่ไม่ค่อยชอบเสียงนะเขาก็จะ support มาให้ส่วนใครที่เอ้ยวันหนึ่งกินช็อต2ช็อตไม่จำเป็นแค่ Standard Package ก็ได้แล้วก็คุณก็จะได้ปั๊มเสี่ยวมี่ไปแต่วันนี้นะแก๊สหมดแล้วนะครับใช้จนหมดจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกับ Standard Set ที่เป็นปั๊มเสี่ยวมี่ตัวนี้ดีกว่านะว่าวิธีการใช้ใช้ง่ายอย่างไรสำหรับ Niti Flow Pro ใครที่สนใจที่จะไปแบบเปิดร้านมาว่าตัวนี้ก็สะดวกง่ายแล้วก็เร็วมากๆสำหรับช็อตในแต่ละช็อตนะครับเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันก็เพียงแค่แบบหมุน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 น่ะมันก็เสร็จแล้วสำหรับเจ้าตัว Chamber ของ Niti Flow Pro ตัวนี้คือการประกอบเข้าเสร็จทั้งหมดแล้วนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไล่ให้ดูในแต่ละอันละกันนะครับปั๊มต้องเล่าให้ฟังในส่วนของ Dimension ก่อนละกันว่ามิติกว้างคูณยาวคูณสูงของเครื่องกาแฟของคุณเนี่ยนะครับถ้าเอาไปวางบนบาร์ของคุณเนี่ยมันจะไซส์ประมาณไหนนะฮะให้ดูนะฮะตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะ 16.5 เซนติเมตรนะฮะลึกนะฮะตั้งแต่ตรงนี้จนถึงข้างในลึกๆของมันเนี่ย 22 เซนติเมตรนะฮะและสุดท้ายความสูงนะฮะตรงนี้ถึงตรงนี้ 38 เซนติเมตรก็เมื่อเปรียบเทียบกับอุปกรณ์เครื่องสกัดกาแฟนะฮะไซส์แบบ Home Use หรือว่าไซส์เป็นแบบไซส์เล็กของเครื่องกาแฟเนี่ยก็ยังมีขนาดที่กระทัดรัดกว่าคู่กับเครื่องบดของคุณไม่ว่าคุณจะเลือกเครื่องบดใดๆก็ตามนะฮะสามารถทำ Continue Shot ได้โหดมากกับ Niti Flow Pro อ่ะหลังจากประกอบแล้วก็ต้องแกะมาใหม่นะฮะเพื่อจะอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับ Niti Flow Pro แบบละเอียดนะฮะซึ่งใน Niti Flow Pro แบบละเอียดเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะเปิดฝาก่อนเลยแล้วกัน น้ำยังแบบยังใช้อยู่เลยนะครับขั้นแรก Niti Flow Pro ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นเกจนะเกจว่ามีความสวยงามมากสวยแบบสวยเลยอ่ะสวยแบบ metal อ่ะเป็นโลหะเป็นแบบเท่อะตั้งแต่แบบ0จนถึงแบบ12นะมันก็จะมีเกรดอ่ะ5 9 12นะฮะแล้วก็ใครอยากจะไปต่อก็คือสามารถดีไซน์โปรไฟล์กาแฟที่คุณชอบได้กับ Niti Flow Pro ตัวนี้นะฮะถัดมานะฮะฝาของเขาเนี่ยก็จะหลังจากที่เราอัดลมเข้าไปเนี่ยก็คือจะมีตัว release valve ตรงนี้นะกด จาก 9 บาร์ก็ปุ๊บเหลือ 0 บาร์นะฮะก็ตัว release แรงดันออกนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นทองเหลืองเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่เกจเพิ่มเติมได้นะถ้าอยากจะ custom แบบให้ลูกค้าเห็นด้วยให้เราเห็นด้วยนะฮะว่าแรงดันเท่าไหร่ก็สามารถ custom หรือขอเพิ่มเจ้าตัวเกจนี้นะฮะกับ Niti Flow Pro ได้แต่ปาล์มคิดว่าแบบอยู่คนเดียวหรือว่าใครก็อันเดียวพอดูด้วยตัวเองก็พอ ในส่วนของ chamber นะฮะก็สามารถใส่น้ำที่สกัดแบบช็อตได้แบบ double shot แบบสบายๆนะครับกับ Niti Flow Pro ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวปาล์มขอใส่เข้าไปดูไฮไลท์ของเขาในความเร็วของเขาเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องเติมน้ำเสิร์ฟลูกค้าในแต่ละครั้งนะฮะเราเนี่ยสามารถบิดแค่เพียงครึ่งรอบแล้วเสร็จเลย บางตัวมันอาจจะบิดหลายรอบทำให้เสียเวลาในการสกัดกาแฟเนาะแต่สำหรับ Niti Flow Pro เนี่ยใส่เข้าไปปึ๊บหมุน ครึ่งรอบคือเสร็จแล้ว support เรื่อง speed ในการสกัดกาแฟให้กับตัวเองหรือว่าให้กับลูกค้าที่ slow bar ที่รอไม่ได้ ถัดมานะครับในส่วนของที่ตั้งหรือขาตั้งในการใส่ chamber นะฮะเขาก็อัดมาอย่างเต็มๆกับเจ้าตัว Niti Flow Pro ไม้บอกเลยนะลายดีไซน์ไม้แต่ละคนมันไม่เหมือนกันก็คือ เครื่องของคุณหน้าตาอาจจะเหมือนกันแต่ลายไม้หรือลายสีของไม้เนี่ยไม่เหมือนกันนะเขาจะเป็นแบบ unique ก็แบบ unique เลยของใครของมันลายใครลายมันลายเดียวนะฮะส่วน ขาตั้งของมันนะครับในการที่ใส่ chamber เนี่ย ให้ดู เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย Shower Screen นะครับ ก็ใส่ของดีมาให้เลยเป็น IMS Shower นะ ใครไม่เคยใช้ Shower ตัวนี้ก็บอกว่ากระจายน้ำได้ดีมากนะฮะ การที่เป็นงาน craft งาน custom เนี่ย จะจัดของเด็ดๆ มาให้เพื่อนๆได้ใส่ได้สกัดกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็น portafilter เพื่อนๆเห็นปะบาสเกตนะฮะ ของพี่ Niti Flow Pro ตอนนั้น พี่ Niti Flow Pro แถมมาให้ไม่รู้แถมว่าเป็น Palm666 หรือเปล่านะ จะเป็น IMS นะฮะ แต่ตอนนี้บางก็จะขอเปลี่ยนบางชอบ VST มากกว่านะครับ ก็จะเป็นบาสเกต VST ชอบรสชาติของ VST มากกว่า นี่ ประมาณนี้นะครับ สวยงามลองใส่ดูนะครับปึ๊บ ใส่ง่าย ถัดมานี่ เล่าให้ฟังแล้วเนาะไม้นี่ก็จะเป็นไม้แบบงานดีเลยแหละ เป็นไม้ที่ไม่ใช่แบบ ก้องแก๊งอ่ะเป็นไม้ที่แบบเป็นไม้ดีๆเลยอ่ะ feel แบบจับแล้วแบบลูบแล้วเป็นไม้ที่ดีอ่ะนะครับ แล้วก็มีไฮไลท์นะครับ Niti The Craft Shop นะ ประมาณนี้ สายของกาแฟหรือหยดของกาแฟนะฮะ และตัวสำคัญในตัวการขับ pressure นะฮะเพื่อใช้ในการสกัดกาแฟนะฮะก็จะเป็นปั๊มของ Xiaomi นะฮะก็มีประกัน 1 ปีใช้ได้ดีทีเดียว แล้วก็ปั๊มก็ใช้มาครึ่งปีแล้วนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ซึ่งไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเป็น Quick Release นะครับสำหรับเพื่อนๆนะ เห็นปะ ตึ๊บเสร็จแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็ถ้าจะดึงออกเก็บร้านนะครับ ก็ดึงออกได้เลยนะครับเราเสียบแค่ครั้งเดียวเนาะเพราะว่าพอเราตั้งร้านหรือว่าเราจะกินกาแฟเราก็เสียบแค่ครั้งเดียว เสร็จนะครับเปิดเครื่องแล้วก็พร้อมสกัดนะครับเล่าให้ฟังครับรายละเอียดทั้งหมดของ Niti Flow Pro เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าวิธีการสกัดจริงมันจะยากง่ายเพียงใดง่ายเหมือนที่ปั๊มพูดหรือเปล่าแต่ปั๊มบอกเลยว่า มันง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียม น้ำร้อนแล้วก็มาสกัดกาแฟสำหรับเช้านี้วันใหม่กับ Niti Flow Pro ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมผงกาแฟของปาล์มอีกแล้วนะฮะก็ทำกาแฟไปด้วยกันนะเพื่อนๆก็ใส่เข้าไป ในบาสเกต นะฮะบาสเกตของปาล์มก็จะเป็นบาสเกต58 VST นะก็ใครชอบ IMS ใครชอบลามาหรือว่าบาสเกตอื่นๆก็ลุยกันได้เลยหลังจากนั้นก็เกลี่ยกาแฟนิดนึงนะฮะอันนี้ก็เกลี่ยกาแฟเสร็จเรียบร้อยนะฮะผงก็จะร่วนซุยเป็นพิเศษนะฮะจากนั้นก็ leveling นะฮะ distribute เกลี่ยให้เรียบนะฮะแล้วก็ใช้ tamper นะฮะ วันนี้เก็บ auto tamp ไปนะก็ใช้ force tamp ก่อนเลยกันนะครับ เรียบร้อยสวยงามเดี๋ยวเราไปสกัดกาแฟกันกับ Niti Flow Pro วิธีการใช้นะครับสำหรับ Niti Flow Pro ก็หมุนนะครับครึ่งรอบนะครับแล้วก็เติมน้ำนะครับเติมน้ำไม่ถึงขีดที่2ก็พอเดี๋ยวผม insert แล้วกันว่าไอ้ขีดที่2เป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะฮะปังก็จะใส่ Portafilter นะครับเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสกัดกาแฟกันนะครับซึ่งวิธีการสกัดกาแฟนะฮะก็วางแก้วลงไปนะครับ เราสามารถเล่นโปรไฟล์ได้นะเราก็จะเห็นเกจในการ pre-infuse ได้นะฮะและหลังจากนั้นเราก็ flow ไปได้เลย ปาล์มจะใช้การสกัดกับ Niti Flow Pro เนาะที่ใช้กาแฟนะก็โฆษณาแล้วกันสำหรับเพื่อนๆนะฮะสนับสนุนได้นะฮะขายเมล็ดกาแฟ Red Eye เพื่อนๆก็จะเห็น flow นะครับนี่เรียบร้อยนะฮะกับกาแฟดีๆแบบนี้ มันง่ายเกินนะสำหรับ Niti Flow Pro ตัวนี้นะครับ กลิ่นดีมาก นะครับแล้วก็มี crema ที่แบบเหลืองทองนะฮะไม่ซีดไม่จางนะฮะคือการสกัดกาแฟสำหรับเจ้าตัว Niti Flow Pro เนี้ยก็ออกมาได้ดีทีเดียวเลยแหละหลังจากที่สกัดไปแล้วมองโปรไฟล์ที่ตัวเองดีไซน์เสร็จเรียบร้อยนะฮะสกัดน้ำหมดทั้ง chamber นะฮะมันก็จะออกมาเป็นฟองๆแบบนี้เนาะเพื่อนๆก็กด release valve ได้เลยเอาแรงดันออกจากตรงนี้ตอนนี้เหลือ5บาร์ถ้ากดออกนี่หายไปเลยนะแรงดัน แท่งเหล็กสีน้ำเงินตรงนี้นะกด release แรงดันได้นะฮะเราก็จะได้ช็อตที่ดีจาก Niti Flow Pro นะฮะประมาณนี้ เป็นช็อตที่ดีจริงๆนะครับสำหรับเครื่อง Niti Flow Pro หลักการที่สำคัญคือคุณต้องเข้าใจเตอร์นะฮะในการสกัดกาแฟไม่ว่าจะเป็น pressure นะแรงดันในการสกัดนะฮะน้ำที่ร้อน grind size ที่แม่นยำนาที outcome นะครับที่สกัดมากสกัดน้อยรสชาติก็จะได้แตกต่างกัน factor หลักๆเนี่ยจริงๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เรียนนะสำหรับตัวนี้ก็ Niti Flow Pro ก็ให้มาตรฐานที่ดีสำหรับเครื่องสกัดกาแฟเครื่องหนึ่งเลย ใครสนใจก็อย่าลืมนะลิงก์ ใต้ description ข้างล่างนะ กดตรงนี้ Niti Flow Pro ตัวนี้ก็ลุยกันได้เลยนะครับ วันนี้ได้เอสเปรสโซ่ที่อร่อยมากสำหรับเช้านี้ก็เจอกันใหม่เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวของกาแฟในตอนหน้าเป็นอะไร บ๊ายบาย อันนี้หลังจากสกัดเสร็จนะครับก็ บาสเกตก็รีดน้ำได้ดีพอสมควรนะครับ สวยเลยแหละนะสำหรับ Niti Flow Pro เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะฮะ เรื่องคุกกี้หรือว่าอะไรอะรสชาติของกาแฟให้ความสำคัญอันดับหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือเอาไว้โม้เพื่อนๆแหละว่า สวยปะล่ะนี่ Niti Flow Pro นะฮะ สกัดออกมาได้ดีมากกับกาแฟที่ดีมาก อย่าลืมซื้อ Red Eye Coffee ด้วยนะครับพอไว้ลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นเดียวกัน ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย